สถาบันวิทยาการหุ่นยนต์ภาคสนาม หรือ FIBO ก่อตั้งขึ้นในปี 2538 ระหว่างแผนพัฒนาการศึกษาฉบับที่ 7 ต่อมาเมื่อวันที่ 11 เมษายน 2546 สภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี มีมติยกวิทยาฐานะของศูนย์ ขึ้นเป็นสถาบันวิทยาการหุ่นยนต์ภาคสนาม โดยสถาบันมีหน้าที่ทำวิจัยพัฒนา ให้บริการวิชาการแก่สังคม และเปิดสอนหลักสูตรเฉพาะทาง พร้อมทั้งมอบปริญญาได้
เมื่อ 4 ปีเนี่ยเราเลยเลื่อนวิทยาฐานะจากการเป็นศูนย์เนี่ยขึ้นมาเป็นสถาบัน สถาบันความหมายคือว่าเราสามารถที่จะให้ดีกรีได้ด้วย ตอนนี้เราก็มีโปรแกรมปริญญาโทปีหน้าจะเปิดปริญญาเอกนะเรามีโปรแกรมปริญญาโท2โปรแกรมโปรแกรมหนึ่งก็คือทางด้าน หุ่นยนต์และก็วิศวกรรมอัตโนมัติ อีกอันหนึ่งก็คือการจัดการเทคโนโลยี แต่เป็นชื่อวิทยาคือความสามารถในการแข่งขันของอุตสาหกรรมนะครับโปรแกรมนี้เนี่ยจะเน้นให้คนที่อยู่อุตสาหกรรมมาเรียนให้รู้จักเทคโนโลยีสำคัญสำคัญเพื่อไปช่วยปรับปรุงสมรรถนะของอุตสาหกรรม แต่ขณะที่โปรแกรมแรกเนี่ยคือเรามุ่งหวังที่จะสร้าง นักวิจัยนักเทคโนโลยีทางด้านหุ่นยนต์
การดำเนินงานของ FIBO จากอดีตจนถึงปัจจุบัน ประกอบด้วย 3 ส่วน ได้แก่ ส่วนงานวิจัย ส่วนงานบริการวิชาการ และส่วนงานการศึกษา โดยมุ่งเน้นการพัฒนาความรู้ความสามารถ ควบคู่ไปกับการพัฒนาทรัพยากรบุคคล ในสาขาวิทยาการหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติ รวมไปถึงการพัฒนาความสามารถทางการแข่งขันเชิงอุตสาหกรรม ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาประเทศทางด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และการจัดการอย่างยั่งยืน
Flying through the night, floating on the wind, to the city light, night birds with the love they bring.
Flying through the night, floating on the wind, to the city lights, night birds with the love they bring. Slowly they descend through the darkened sky, to the night again. Night birds kiss the day goodbye. Flying through the night, floating on the wind, to the city lights, night birds with the love they bring. Slowly they descend through the darkened sky, to the night again. Night birds kiss the day goodbye.
สถาบันวิทยาการหุ่นยนต์ภาคสนาม หรือ FIBO มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี นับได้ว่าเป็นหน่วยงานหนึ่งที่ได้มีผลงานวิจัยทางด้านหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติ ตลอดจนมีงานด้านการบริการวิชาการ ให้คำปรึกษาทางด้านอุตสาหกรรมต่างๆ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพกระบวนการผลิตและผลผลิตมากว่า 10 ปี FIBO เองได้ตระหนักถึงความต้องการเทคโนโลยีและบุคลากรทางด้านหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติ จึงได้เปิดหลักสูตรระดับปริญญาโทและเอก ทางด้านวิทยาการหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติขึ้น เมื่อปีการศึกษา 2546 และ 2552 ตามลำดับ โดยรับผู้ที่จบปริญญาตรีและโททางด้านวิศวกรรมศาสตร์ วิทยาศาสตร์ทุกสาขา หรือเทียบเท่า เช่น อุตสาหกรรมศาสตร์ และครุศาสตร์อุตสาหกรรม โดยในเทอมแรกจะมีการปรับพื้นฐานทางด้านคณิตศาสตร์ พลศาสตร์ของระบบ และการควบคุม ตลอดจนการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์สำหรับวิทยาการหุ่นยนต์ โดยรุ่นแรกนั้นมีนักศึกษาจากหลายสาขา เช่นทางด้านไฟฟ้า คอมพิวเตอร์ เครื่องกล ไอที มาร่วมศึกษา โดยหลักสูตรเน้นทั้งทฤษฎีและการลงมือปฏิบัติ เพื่อให้สามารถประยุกต์สร้างและใช้งานได้จริง
ส่วนอีกหลักสูตรที่มีการสอนที่ FIBO คือ หลักสูตรวิทยาศาสตรมหาบัณฑิต สาขาวิชาธุรกิจเทคโนโลยี เนื่องจากในปัจจุบัน ประเทศไทยจำเป็นต้องพัฒนาระบบการศึกษาที่ผลิตบุคลากร ซึ่งสามารถแปลงข้อมูลมาเป็นองค์ความรู้ และการนำประโยชน์จากวิวัฒนาการด้านองค์ความรู้ไปประยุกต์ใช้ มีความคิดเชิงสร้างสรรค์ ความคิดเชิงธุรกิจ มีความรับผิดชอบต่อสังคม และเป็นบุคคลที่มีศักยภาพ นำมาซึ่งความเปลี่ยนแปลง เพื่อมุ่งหวังให้บุคลากรเหล่านั้น นำความรู้เชิงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นจากการพัฒนาและวิจัย ไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์แก่สังคม ตลอดระยะเวลา 16 ปี ที่สถาบันวิทยาการหุ่นยนต์ภาคสนาม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ได้มีส่วนร่วมในการวางรากฐานให้กับพื้นฐานการพัฒนาเทคโนโลยีชั้นสูงของประเทศไทย สถาบันตระหนักถึงความสำคัญของการสร้างองค์ความรู้ที่เหมาะสมกับประเทศ และลดปัญหาพื้นฐานระดับจุลภาค อีกทั้งพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความสามารถในการคิดริเริ่ม พร้อมสร้างสรรค์เทคโนโลยีต่างๆออกมา หลักสูตรธุรกิจเทคโนโลยี จึงมีหน้าที่สร้างบุคลากรเพื่อผสานองค์ความรู้ด้านการวิจัยและพัฒนาเข้ากับทางด้านธุรกิจ การประกอบการเชิงเทคโนโลยี อันนำไปสู่การพัฒนาความสามารถทางการแข่งขันของธุรกิจได้อย่างแท้จริง จากหลักการและเหตุผลดังกล่าว สถาบันวิทยาการหุ่นยนต์ภาคสนาม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี จึงได้จัดหลักสูตรระดับบัณฑิตศึกษาสาขาธุรกิจเทคโนโลยีขึ้น เพื่อเสริมสร้างกำลังคนทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของประเทศ ไปสู่ภาคธุรกิจ และนำนวัตกรรมแพร่กระจายไปสู่สังคม ส่งผลให้เศรษฐกิจมีความเข้มแข็ง อันเป็นหัวใจสำคัญในการเสริมสร้างความสามารถของภาคธุรกิจและประเทศไทย ให้แข่งขันในระดับสากลได้อย่างยั่งยืน